อ่ะวันนี้เรามาแนะนำตัวต่อสายหน้า พี อี นะครับ รับแรงกระชาก แล้วก็จะได้ทำให้เวลาวัดติดปลาได้ดีขึ้นนะครับ วิธีการใช้เนี่ย ในแพ็กเกจตอนไปจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราลูด ลูดตัวคล้องสายกับตัวห่วงตัวนี้ออกมาก่อน พอลูดเสร็จปุ๊บเราก็ม้วนนะครับ ตัวนี้ เอาวิธีง่ายเลยนะครับ พอลูดมาตรงกลางเสร็จเราม้วนเลยครับ ม้วนเหมือนผูกปมธรรมดาเลยครับ ล้อลูกปัดตัวที่หนึ่งผมพยายามจะหาวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ความจริงมันพลิกกลับไปก็ได้ แต่ผมว่าทำแล้วมันไม่ค่อยจะเป็นปมเลขหกนะครับพอมันเป็นปมเลขหกเสร็จ เราเลขหกสอดเข้าไปใน ในสายไหมในปลายไหมเรานะครับ หลุดแล้ว อีกทีนะครับ ปึ๊บจะเป็นเลขหกอย่างเงี้ย แล้วก็คล้องผ่านลูกปัดตัวที่หนึ่งผ่านลูกปัดตัวที่สอง เขาจะเป็นห่วงมาเป็นห่วงเลขหกอย่างเงี้ย ครับจะเป็นห่วงเลขหกอย่างเงี้ย เราก็สอด สอดตัวนี้เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ดึง ดึงตัวนี้เขาจะมารัดกับปลายไหมอย่างเงี้ย เราก็ดึงตัวนี้มาเอ่อดึงตัวแดง stopper ตัวแดงมาเป็นกันรูดนะครับ กันรูด คราวนี้ก็ไปถึงตรงนี้ อ่ะคราวนี้นะครับเราก็ จะต่อปลายไหมก่อนเราผูกนะครับ อันนี้เนี่ย เราก็ผูกธรรมดานะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้มันให้มันไอ้นี่ได้ให้มันถอดไอ้ให้มันดึงออกง่ายๆนะครับ เราก็ผูกเป็นเงื่อนหูกระต่ายเราเนี่ยนะครับ มาเยอะๆไม่ต้องซีเรียสนะทำเป็นเงื่อนหูกระต่ายเลยแล้วก็ลูดนะครับ ลูดปุ๊บนี่ครับ พอเป็นเงื่อนหูกระต่ายเสร็จนี่มันเป็นอย่างนี้เสร็จเราก็ใส่ตัวนี้เข้ามานะครับ ตัวนี้จะเห็นโบที่มันผูกเป็นหูกระต่ายเยอะๆนะครับ แล้วก็เอานี่ลูดเข้ามาปุ๊บเพื่อความแข็งแรงนะครับ จะได้อย่างนี้ ครับ อันนี้เราอาจจะต้องตัดเก็บทรงนะครับเพื่อให้มันสวย เดี๋ยวเราจะถอดได้นะครับ จะถอดได้มาเป็นอย่างนี้ นี่นะครับก็พอใส่เสร็จปุ๊บก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ ก็ขายราคายี่สิบบาทนะครับเบอร์ที่มีนะครับเบอร์สอง พี สอง พี สาม พี สี่ พี หก พี แปดนะครับ